มีหลายครั้งนะครับที่บางคดีเนี่ยต้องใช้เวลาหาหลักฐานนานเป็นชาติเลยเพื่อที่จะจับคนร้ายได้ แต่มันก็มีบางคดีเหมือนกันนะครับที่แบบมีหลักฐานมากองอยู่ตรงหน้าตำรวจแล้วเนี่ยแต่เขากลับไม่เคยมองมันเห็นเลยครับแล้วก็ไม่ใช่ไม่เห็นธรรมดานะไม่เห็นเป็นเกือบ10 ปีนะและนั่นแหละฮะก็คือเรื่องราวคร่าวๆของคดีไดอารี่ในวันนี้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบคดีพิลึกแล้วก็อยากฟังมันทุกอาทิตย์แบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ติดตามแอดทีนะเพื่อจะบอกกับแอดมินเพจ FNDiary ว่าเฮ้ยอาทิตย์หน้าขอเรื่องราวแบบนี้อีกนะ แล้วเราก็มาเริ่มกันเลยครับ ย้อนกลับไปยังเช้าวันที่สดใสของมหาลัยที่ชื่อดังแห่งหนึ่งในปี 1984 นะครับ ในวันนั้นเองเนี่ยทุกคนก็มาเดินเล่นกันยังมหาลัยแบบปกติครับ ก่อนที่จะมีเสียงกรีดร้องจากนักเรียนสาวดังขึ้นครับกรีดและตำรวจนี้เนี่ยก็มาลุมกันที่นั่นเลย เพราะว่ามันมีการพบศพศพหนึ่งครับที่นอนกองอยู่ใต้บันได โดยสภาพศพที่เขาพบนะครับมันจะมีแจ็คเก็ตสีเทาอันหนึ่งซึ่งได้คลุมอยู่ และพอเปิดเสื้อนั้นออกมาดูเนี่ยก็พบว่ามันเป็นศพของผู้หญิงฮะที่หน้าตาเธอเนี่ยมีสภาพอันบอบช้ำแบบพอควรเลย โดยตำรวจนะครับได้คาดการณ์ว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันน่าจะเกิดมาจากการขาดอากาศหายใจครับ เพราะว่าบริเวณคอของเธอนะครับมันจะมีการฟกช้ำอยู่เป็นวงๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นสิ่งแค่นั้นแหละที่ตำรวจมันได้รู้ เพราะไอ้บนตัวเธอนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยที่บ่งบอกว่าเธอเป็นใครมาจากไหนกระเป๋าตังค์โทรศัพท์บัตรประจำตัวอะไรเนี่ยไม่มีเลยฮะ แต่ที่ชัวร์แน่ๆนะครับก็คือเธอเนี่ยไม่น่าจะเสียชีวิตจากการโดนลากมาข่มขืนนะ เพราะว่าเสื้อผ้าบนเรือนร่างของเธอทุกชิ้นนะครับมันก็ยังอยู่ครบเลย ไม่มีการแบบถูกดึงหรือถูกปลดอะไรออกเลย ถึงแม้ว่าจะมีแค่ถุงเท้ากับรองเท้าที่ได้หลุดไปเท่านั้นนะคือตำรวจนะครับก็ได้บอกว่าไอ้การที่รองเท้าและถุงเท้าได้หายไปเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังต่อสู้กับคนร้ายในตอนที่ได้มาขโมยของเธอไปครับ เธอก็แบบอาจจะดิ้นจนรองเท้าอะไรหลุดแบบนี้ก็ได้หรือไม่ก็หยิบรองเท้าขว้างหัวคนร้ายอะไรประมาณนั้นนะหลังจากนั้นนะครับเธอก็พลาดท่าครับแล้วก็เสียชีวิตลงแล้วคนร้ายเนี่ยก็ลากศพเธอมาเก็บจากที่ใต้บันไดนี้เอง คดีนี้นะครับในตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ปวดเศียรเวียนเกล้ากับตำรวจมาก เพราะว่าไม่รู้จะไปเริ่มจากที่ไหน คือด้วยความที่ว่าคดีนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นในมหาลัยที่แบบเปิดให้คนข้างนอกเนี่ยได้เดินผ่านเข้ามาอะไรกันบ้าง ดังนั้นนะครับคนร้ายเนี่ยก็จะสามารถเป็นได้ทั้งแต่คนในมหาลัยหรือว่าคนนอกที่แบบได้เดินผ่านเข้ามาครับ ส่วนถามว่าทำไมตำรวจไม่ไปดูกล้องอะไรคนร้ายแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าลืมไปได้เลยครับเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุค 80 ที่กล้องเนี่ยมันยังไม่ได้มีเป็นตาสับปะรดจนเหมือนทุกวันนี้ครับแต่ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าจะมีตานะครับเพราะว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีไอ้หนุ่มผู้หนึ่งฮะวิ่งหน้าตื่นมาหาตำรวจจังที่เกิดเหตุเลย ซึ่งพอหลังจากหอบเพื่อคากเสร็จไอ้หนุ่มผู้นี้เนี่ยก็ได้สูดหายใจแล้วก็บอกว่าเขารู้ว่าศพพวกนี้เนี่ยมันเป็นใคร หญิงคนนี้เนี่ยคือแฟนของเขาเอง ซึ่งพอพูดแบบนี้จบนะครับตำรวจก็แบบงงมากเลยว่าเออเอ๊ะเองรู้ได้ยังไง เราเป็นตำรวจเนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นใคร พี่โปลิสนะครับก็เลยได้ลากผู้หนุ่มผู้นี้เนี่ยไปเข้าห้องสอบสวนเลยครับ แล้วก็ถามว่าเองเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเองนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีชื่อว่าเคิร์กครับ ที่เป็นนักเรียนที่ได้เรียนอยู่มหาลัยเนี่ยแหละ โดยเขาเชื่อว่าไอ้ศพนี้นะครับต้องเป็นศพของแม่นางเดบบี้วิลสันแฟนสาวของเขาแน่ๆ โดยเคิร์กนะครับได้เล่าเรื่องว่าในคืนก่อนหน้านั้นเนี่ยเดบบี้แฟนสาวของเขานะครับก็ต้องอยู่ทำโปรเจกต์ที่ห้องแลบคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนแบบดึกมากเลย และด้วยความที่เขาเป็นแฟนหนุ่มใช่ไหมก็แบบเดี๋ยวจะอยู่เคียงข้างน้องเองนะเจ้าก็อยู่เฝ้าไปครับ แต่ว่าเวลามันก็ผ่านไป5 ทุ่มแล้วเที่ยงคืนแล้วตี 1แล้ว แม่นางเดบบี้นะครับก็ไม่มีทีท่าว่าจะทำงานเสร็จเลยครับ ผู้หนุ่มก็แบบถ่างตาโชว์แมนออกไม่ไหวครับก็สัปงกลง จนแฟนสาวเดบบี้นะครับก็บอกว่าเออเฮียไม่ต้องมา acting โชว์แมนหรอกง่วงก็กลับไปนอนซะไป เดี๋ยวฉันทำงานเสร็จแล้วฉันก็จะกลับไปบ้านเองแล้วพรุ่งนี้เราก็มาเจอกันใหม่นะ ซึ่งด้วยความที่ตอนนั้นผู้หนุ่มคนนั้นก็แบบทั้งง่วงทั้งเหนื่อยนะครับเขาก็เลยแบบโอเคโอเคก็ได้ งั้นเดี๋ยวผมขอกลับไปนอนที่หอพักก่อนนะจ๊ะที่รักจุ๊บจุ๊บซึ่งเขาบอกว่าไอการตัดสินใจครั้งนั้นของเขานะครับมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดมากครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับแฟนหนุ่มผู้นี้เนี่ยเขาก็จะรอเดบบี้ทำงานจนเสร็จครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเดินไปส่งเธอที่รถเพื่อให้มั่นใจว่ามันปลอดภัยทว่าด้วยความที่แบบเธอก็ทำงานอยู่ดึกๆ แบบนี้จนชินเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับพ่อหนุ่มก็เลยคิดว่าเออคืนนี้มันก็คงเป็นอีกคืนปกติคืนนึงแล้วมันก็ไม่เป็นไรเราก็ขอตัวกลับบ้านไปครับ ซึ่งระหว่างที่เดินออกมานอกตึกเนี่ยบัคเคิร์กนะครับก็ได้พบกับพี่ยามคุมตึกคนหนึ่งฮะแล้วก็ได้บอกพี่ยามว่าเออยามเนี่ยแฟนผมทำงานอยู่ที่บนห้องแลบคอมพิวเตอร์ด้านบนตึกพี่ยามช่วยดูแลเขาหน่อยแล้วกันนะยามก็แบบได้ครับผมเดี๋ยวผมจะดูแลให้นะครับไม่มีปัญหา ซึ่งเช้าวันต่อมาหลังจากที่บักเคิร์กได้กลับมาที่มหาลัยนะครับเขาก็ได้ข่าวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้กลายเป็นศพอยู่ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเรื่องนี้มากหรอกก็เดินไปเรื่อยๆครับ แต่พอเดินไปถึงลานจอดรถเนี่ยก็พบว่ารถของเดบบี้นะครับยังอยู่ตรงนั้นเลย แต่เขาก็คิดว่าแบบเธอก็คงจะทำงานดึกๆ อะไรยังอยู่ในห้องคอมอะไรไม่เสร็จมั้ง ก็เลยกะจะเดินไปหาเธอที่ห้องคอมครับ แต่พอเข้าไปถึงห้องคอมแล้วเนี่ยก็กลับไม่เจอนางเลย บักเคิร์กก็ยืนประติดประต่อเรื่องราวอยู่สักพักครับก่อนที่จะคิดว่า หรือว่าไอ้ศพที่เขาได้เล่าลือกันนั้นมันคือศพของแฟนเขานะ เท่านั้นแหละครับเฮียเคิร์กนะครับก็รีบจ้ำอ้าวไปยังที่เกิดเหตุเลยครับ แล้วก็มาร้องโหเฮกับตำรวจเนี่ยแหละ ซึ่งพอพี่ตำรวจเขาได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามานะครับ พี่ตำรวจก็แบบโอ้เออล้อล้อเออน่าสงสารนะแฟนเธอเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตำรวจไม่เชื่อเรื่องที่คุณเล่ามาหรอก เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาได้เห็นอะไรแปลกๆหลายอย่างเลยนะครับที่ได้เกิดขึ้น คืออย่างแรกเลยนะครับ เรื่องที่บักเคิร์กได้เล่ามาเนี่ยมันช่างบังเอิญกันเหมือนจังหวะซิทคอมกันเหลือเกิน นอกจากนั้นนะครับที่มือของผู้หนุ่มผู้นี้เนี่ยมันก็ยังมีรอยช้ำกับรอยแผลสดๆใหม่ๆ เล็ก ๆ ที่ได้เกิดขึ้นบนมือเขานั่นเอง ในตอนนั้นเนี่ยตำรวจก็คิดว่ามันต้องเป็นการที่แบบเขาต้องฆ่าแฟนสาวเขาแล้วมาสร้างเรื่องกุอะไรแบบนี้แน่ ๆ เลย แต่ทว่าบักเคิร์กนะครับก็ได้อธิบายไปว่าไอ้รอยช้ำบนมือเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตอนที่เขาปะติดปะต่อได้ว่าแฟนสาวเขาได้เสียชีวิตแล้วก็เลยเจ็บใจมากก็เลยเอามือเขาเนี่ยไปซัดเข้ากับของข้างๆเหมือนกับพระเอกในมิวสิกวิดีโอนะครับก็เลยทำให้มือเขาเนี่ยแบบช้ำแล้วก็มีรอยแผลอะไรแบบนี้ซึ่งไอ้คำพูดแบบนี้นะครับมันก็ยิ่งทำให้ตำรวจเนี่ยมองบนขึ้นไปอีกครับคือแบบเอ็งจะแถไปไหน ตำรวจก็เลยคิดว่าเนี่ยนะมันจะไม่ใช่การฆ่าเพื่อชิงทรัพย์แล้วแต่มันต้องเป็นคดีการฆ่าเพื่อแบบการทะเลาะกันระหว่างแฟนหนุ่มแฟนสาวอะไรแบบนี้แน่แต่ทว่าตำรวจนะครับจะจับบักเคิร์กไปตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าหลักฐานอะไรยังไม่มีใช่ไหมก็เลยบอกให้บักเคิร์กเนี่ยไปพักที่หอพักของเขาก่อนครับเดี๋ยวตำรวจจะไปสืบหาอะไรมาจับคุณเองคือเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะแอดเสริมไปเอง เมื่อบอกให้บักเคิร์กไปพักเสร็จแล้วนะครับโปลิสเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าไปยังห้องแลบคอมพิวเตอร์ที่บักเคิร์กได้เล่าเลยครับว่าเป็นที่สุดท้ายที่เดบบี้เนี่ยได้อยู่ก่อนที่จะตายไปเผื่อว่าจะมีหลักฐานอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งพอมาถึงแล้วเนี่ยตำรวจก็ได้พบกับคอมพิวเตอร์ของห้องแลบเครื่องหนึ่งครับที่มันยังเปิดอยู่เลยซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีงานที่หญิงสาวทำอยู่ครับแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีพวกสายไฟซึ่งน่าจะเป็นชนิดเดียวกันกับที่ใช้รัดคอเธอนะครับตกอยู่บริเวณนั้นกับเลือดอีกนิดหน่อย นั่นก็หมายความว่าเธอเนี่ยอาจจะถูกลอบกระทำชำเราอะไรระหว่างที่กำลังทำงานอยู่ก็ได้แต่ว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งที่ผิดปกติในสถานที่นั้นนะครับก็คือไอสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันช่างดูแบบสะอาดเนียบเนียนมากราวกับว่าคนร้ายเนี่ยได้เตรียมการมาอย่างดีฮะก็มโนไปต่างๆนานาเลยซึ่งจริงๆแล้วคนร้ายเขาไม่ได้เตรียมการอะไรแบบนี้หรอกแต่เป็นเพราะว่ามีคุณป้าแม่บ้านฮะแกก็ไม่รู้ไงว่ามันเกิดเรื่องอะไรที่นี่ขึ้นพอแกเข้ามาเห็นห้องเลอะเทอะแบบนี้ใช่ไหมฮะก็สบถด่านักเรียนไปตามธรรมดาเนี่ยแหละแล้วก็เก็บกวาดห้องไปซะเรียบร้อยเลย นั่นเองแหละครับก็เลยทำให้หลักฐานที่ตำรวจคาดว่าจะได้จากห้องนี้เนี่ยมันปนเปื้อนไปหมดเลย ซึ่งพอตำรวจไปถามป้าแม่บ้านนะครับว่าแบบป้าป้าเคยเห็นอะไรที่ผิดปกติกับห้องนี้ไหมก่อนที่แบบป้าจะทำความสะอาดเนี่ยห้องหับมันได้กระจายกระจายอะไรเนี่ยไม่สงสัยเลยเหรอว่ามันจะมีคนร้ายอะไรแบบนี้ป้าก็แบบป้าจะไปรู้อะไรล่ะเพราะหนุ่มป้าไม่ใช่ตำรวจนะแล้วไอ้ห้องหับที่มันกระจัดกระจายแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ทุกวันแหละสันดานนักเรียนป้าเบื่อแล้วทำงานอยู่ที่นี่มาตำรวจก็แบบพอพอพอป้าไม่ต้องบ่นผมเข้าใจแล้วป้าไม่รู้อะไรจริงๆเอาเป็นว่าตำรวจนะครับก็ไม่ได้เบาะแสอะไรเลยจากป้าครับสิ่งที่มันพอจะเป็นประโยชน์จากการที่ตำรวจได้ไปค้นห้องแลบคอมพิวเตอร์มานะครับก็คือไอ้รอยเลือดรอยเล็กๆที่มันได้ติดอยู่กับเก้าอี้นะฮะ ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้ส่งไปยังห้องพิสูจน์ให้เขาได้ตรวจครับเผื่อว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็นึกได้ว่าไอ้บักเคิร์กเนี่ยมันเคยบอกว่าก่อนที่เขาจะกลับไปนอนเนี่ยเขาได้ทำการฝากแฟนเขาไว้กับยามคนหนึ่งด้วยนี่หว่า ยามคนนั้นเนี่ยน่าจะมีเบาะแสอะไรกันบ้างตำรวจนะครับก็เลยได้มุ่งหน้าไปหายามคนนั้นเลย แล้วก็เจอจริงๆครับเป็นยามที่มีชื่อว่าเคลส์แมน ทว่ายามคนนั้นนะครับก็ได้บอกกับตำรวจว่าในคืนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปดูแลอะไรในตัวตึกนั้น เขาก็เลยได้ทำการวอบอกกับอีก2คนฮะที่มีหน้าที่ไปดูแลในห้องแลบคอมอะไรแบบเนี้ยให้ไปดูหญิงสาวคนนั้นหน่อยคือมีแฟนเข้ามาฝากอะไรเอาไว้ ตำรวจก็เลยได้ขอเบาะแสของยามอีก2คนที่เขาได้ประสานงานไปฮะซึ่งแอดจะขอเรียกเขาว่ายามซีกับยามดีก็แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวชื่อตัวละครมันจะเยอะไปแล้วเพื่อนๆจะงง การไปสอบสวนกับยามซีแล้วก็ยามดีนะครับแทนที่มันจะทำให้ตำรวจรู้สึกว่าคดีนี้มันได้คลี่คลายมากขึ้นนะครับมันกลับทำให้พี่โปลิสเนี่ยงงขึ้นอีกครับเพราะว่าไอ้ยามซีนะฮะเวลาสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีท่าทางแบบกวนๆเงอะเงอะงะงะไงคือเขาจะเป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยมีการศึกษามาก่อนก็ได้เวลาตำรวจจะถามอะไรนะครับเขาก็พูดตอบกลับแบบกวนๆตลอดเลยอย่างเช่นเขาก็เล่าว่าอ๋อไอ้วันนั้นน่ะเขาก็ได้รับวอมาแหละให้ไปดูแลแฟนสาวอะไรแต่ว่าเขาไม่อยากทำน่ะก็เลยวอไปบอกให้ยามดีมันทำซะงั้นแต่พอตำรวจได้สืบถามกลับไปอีกนะครับไอ้ยามคนนี้ก็เหมือนกันรู้สึกจะรำคาญแล้วก็เลยบอกตำรวจว่าเขาเองเนี่ยแหละเป็นคนที่ได้ฆ่าแม่สาวในคืนนั้น คือสบัดสำนวนที่ไอ้ยามคนนี้ได้พูดมานะครับมันก็กวนตีนพูดทีเล่นทีจริงซะจนตำรวจเนี่ยไม่รู้จะเชื่อได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่มันพูดออกมา ตำรวจนะครับก็เลยได้ไปสืบประวัติของชายผู้นี้ครับและก็ได้พบว่ายามคนนี้นะครับเขาเคยโดนจับมาก่อนข้อหาที่แบบบุกรุกสถานที่อื่นหรือว่าไปขโมยอะไรมาบ้างนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยเขาก็ยังได้โกหกประวัติของตัวเองครับเพื่อจะมาสมัครงานเป็นยามครั้งนี้นี่เองตำรวจก็เลยแบบได้บากหัวยามผู้นี้ในฐานะของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเอาไว้แล้วครับหลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ได้ไปสอบถามยามอีกคนหนึ่งซึ่งชื่อว่ายามดีฮะที่แกเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีสติที่ดีหน่อยซึ่งประวัติคร่าวๆของยามดีก่อนที่จะมารับหน้าที่เป็นยามนะครับเขาก็เคยเป็นทหารรับใช้ชาติมาก่อนครับที่ก็มีวินัยแล้วก็ไม่เคยมีคดีอะไรติดตัวเลยแล้วในคำให้การของยามดีนะครับมันก็ไปขัดกับยามซีนิดหน่อยตรงที่เขาบอกว่ามันไม่เคยมีเลยนะไอตอนที่ยามซีได้วอมาบอกเขาให้แบบไปช่วยดูห้องคอมอะไรแบบนี้เนี่ยแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับเขาก็มีการได้เดินไปเช็คดูห้องคอมนั่นเหมือนกันคือเวลาประมาณ 2:00 นนะครับแล้วตอนที่เขาไปเช็คเนี่ยก็พบว่าไฟของห้องคอมนะครับมันยังเปิดอยู่ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีเสียงการทำงานของเครื่องปรินเตอร์ครับเขาก็เลยคิดว่าคงจะมีนักเรียนอะไรทำงานอยู่ดึกๆอย่างนั้นแน่แต่ก็ไม่ได้ชะโงกหน้าเขาไปดูแล้วครับเพราะว่าไม่อยากจะไปรบกวนอะไรเขานะก็คิดว่าแบบอีกสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรก็ค่อยๆวกกลับมาดูที่ห้องนี้อีกดีกว่าแล้วระหว่างนั้นนะครับเขาก็ได้เดินไปโทรศัพท์คุยกับแฟนของเขาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยฮะหลังจากนั้นก็ส่งสติ๊กเกอร์ LINE FNDiary ไปกระนุ่งกระนิ่งกับแฟนด้วยก่อนที่ในเวลาต่อมาก็จะวางสายกับแฟนแล้วก็เดินมาที่ตึกนี้อีกรอบนะครับแล้วก็พบว่าไฟในห้องคอมนี้เนี่ยมันได้ปิดลงแล้ว เขาก็เลยตีความไปว่าคนในห้องนั้นเนี่ยต้องกลับไปแล้วแน่ๆเลยพอจบจากการให้การเสร็จนะครับตำรวจก็แบบได้เล็งไว้แล้วว่าไอ้ยามซีเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ได้ทำการฆาตกรรมนี้แน่เลยแต่ว่ามันก็ยังมีหลักฐานอะไรไม่พอ ตำรวจก็เลยสืบต่อไปแล้วก็ไปเริ่มถามพวกเพื่อนๆรอบๆตัวผู้ตายนะครับว่าแบบก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ตายเคยไปมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า แล้วตำรวจก็ได้พบว่ามันมีจริงๆครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีชายคนหนึ่งครับมาด้อมด้อมมองมองตามแม่เดบบี้แบบแมลงวันตอมขี้กันเลย โดยเหล่าเพื่อนๆของเขานะครับได้เล่าว่าไอ้ชายคนนี้เนี่ยมันอยากที่จะเป็นอะไรมากกว่าเพื่อนกับแม่นางเดบบี้ครับ ก็เลยมาตามจีบตามตื้อเธอตลอดเลยตามแบบไม่ล้มเลิกนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดความรำคาญขึ้นทำให้ทั้งคู่เนี่ยเกิดมีปากเสียงกัน แล้ววันก่อนที่เดบบี้จะตายนะครับเพื่อนๆในมหาลัยเนี่ยก็เห็นว่าชายคนนี้นะครับได้ใช้กำลังกับแม่เดบบี้ฮะคือเขานะครับได้ใช้มือทั้งสองเนี่ยจับไปที่ไหล่ของแม่เดบบี้ครับเสร็จแล้วก็เขย่าเธอเยี่ยงกล่องเซียมซีเลยแล้วก็บอกว่าเธอต้องรักฉันแซ่ทำไมเธอไม่รักฉันอะไรแบบนี้ทำไม inner แอร์ต้องมาด้วย แต่พอตำรวจนะครับได้ไปลากนายคนนี้มาสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าในวันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่นางอีกเลย ซึ่งหลักฐานก็ไม่มีอีกเช่นเคยครับตำรวจก็เลยจับชายคนนี้ไม่ได้ จนกระทั่งวันที่ผลตรวจเลือดได้ออกมาครับคือไอ้เลือดที่มันได้ติดอยู่ในเก้าอี้ห้องคอมที่ได้เล่าไปตอนแรกนะเองจำได้ไหม ทว่าไอการตรวจเลือดในยุคนั้นนะครับมันก็ไม่ได้แบบละเอียดอะไรเหมือนทุกวันนี้ที่จะบอกว่า DNA หน้าตาอะไรเป็นยังไงนะแต่จะเป็นการตรวจง่ายๆแค่บอกว่ากรุ๊ปเลือดมันกรุ๊ปอะไรเท่านั้นเองนะครับซึ่งผลก็คือไอ้กรุ๊ปเลือดที่มันติดอยู่ที่เก้าอี้น่ะมันเป็นกรุ๊ป A ฮะแต่ว่าเลือดของแม่นางเดบบี้เนี่ยเป็นกรุ๊ป O ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ระหว่างที่เธอเกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับคนร้ายเนี่ยอาจจะพลาดท่าโดนเธอตบอะไรเลือดกระเฉาะแล้วก็ไปติดตรงเก้าอี้ตรงนั้นนะครับ ตำรวจนะครับก็เลยได้เรียกชายทั้ง3ที่เป็นผู้ต้องสงสัยมาตรวจเลยได้แก่เคิร์กแฟนหนุ่มยามซีผู้กวนตีนแล้วก็ไอ้หนุ่มที่ได้ทะเลาะกับเดบบี้ในวันก่อนหน้านั้นนะครับมาตรวจเลือดซึ่งถ้าหากใครมีเลือดเป็นกรุ๊ป A แล้วก็คนคนนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นหนึ่งในคนร้าย ปรากฏว่าหลังจากตรวจไปเสร็จนะครับตำรวจก็แบบอ้าวแห้วกินอีกแล้วตู่เพราะว่าไม่มีใครเลยครับที่เป็นเลือดกรุ๊ป A ดังนั้นไอ้ประเด็นเรื่องการฆ่าเชิงชู้สาวอะไรเนี่ยมันก็เริ่มแบบถูกปัดตกลงไปนะครับก็น่าจะเหลือแต่การฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ละครับเพราะว่าไอ้ตอนแรกที่เจออย่างที่บอกใช่ไหมไม่ได้มีบัตรไม่ได้มีกระเป๋าอะไรเลยคนร้ายเนี่ยก็อาจจะเอาพวกกระเป๋าพวกบัตรอะไรพวกนี้ไปก็ได้ ทว่าในเวลาต่อมาครับมันก็มีเรื่องที่ทำให้ตำรวจเนี่ยต้องยิ่งงงขึ้นไปอีกเพราะว่าสิ่งของที่ได้หายไปเนี่ยนะครับเขาก็ได้ไปเจออยู่ในห้องของหายของมหาลัยครับที่ก็ไม่รู้นะครับว่ามีใครเนี่ยเอามาคืนแต่ว่าพอไปเปิดเช็คดูของที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยนั้นเนี่ยมันก็มีครบหมดเลยครับสตังบัตรอะไรของเธอเนี่ยมีแบบไม่หายไปไหนเลย นอกจากนั้นนะครับถ้าตำรวจเขาสังเกตดีๆเนี่ยในตอนแรกเดบบี้ก็จะใส่นาฬิการาคาแพงอยู่ด้วยซึ่งถ้าคนร้ายมันจะขโมยนะครับเขาก็น่าจะเอาไปตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วแหละก็เลยทำให้คดีนี้นะครับมันเป็นคดีที่แบบมืดแปดด้านจนทำให้แฟ้มคดีเนี่ยมันถูกไปกองยังคดีที่แก้ไม่ได้มาอย่างยาวนานเลยครับจนกระทั่งมาถึงในปี 1992 ฮะที่ตอนนั้นเนี่ยคดีได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาแล้วก็ถูกส่งไปยังสมาคมแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า VDOC นะครับซึ่งไอสมาคมนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับสมาคมนักสืบที่เขาตั้งขึ้นมาถกประเด็นคดีที่แก้ไขไม่ได้กันแบบเล่นๆนะฮะคือในทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีผู้คนหลากหลายอาชีพเลยครับไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยาหรือว่าตำรวจผู้เกษียณแล้วกันแล้วมาชุมนุมกันเล่นๆครับเสร็จแล้วก็จะหยิบพวกคดีที่มันยังแก้ไขไม่ได้เนี่ยแหละแล้วก็มาตีความเอาทฤษฎีอะไรใส่เข้าไปนะครับ และในปี 1992 นี้เองคดีของแม่เดบบี้เนี่ยก็ได้ถูกหยิบยกมาถกกันในนั้นครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีสมาชิกคนหนึ่งในนั้นที่เป็นนักจิตวิทยา ซึ่งเขาบอกว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะที่น่าสนใจ แต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้สนใจมันมาตลอดเลย ทุกคนก็ถามว่ามันคืออะไรล่ะ นักจิตวิทยาคนนั้นนะครับก็เลยตอบว่ามันก็คือรองเท้ายังไงล่ะ รองเท้าของผู้หญิงคนนั้นที่ได้หายไป รู้ไหมว่านั่นเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีเลยนะ โดยเหตุผลของนักจิตวิทยาผู้นี้นะครับเขาก็ได้เล่าว่าไอ้คนร้ายน่ะมันน่าจะเป็นผู้ที่มีรสนิยมชอบอะไรแปลกๆจิตไม่ปกติฮะ อย่างเช่นเกิดเห็นรองเท้าหญิงสาวแล้วก็มีอารมณ์พิลึกเกิดขึ้นมานะครับ คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ดูบ้าบอของเด็กเนิร์ดเขาคุยกันนะครับตำรวจก็แบบงั้นเอามาลองหน่อยก็ดีแล้วกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไรที่จะมาไขได้แล้วใช่ไหม ซึ่งพอเขาลองเอาไปสืบดูนะครับ พวกเขาก็ได้พบกับเบาะแสใหม่เลยครับ คือตำรวจนะครับเขาได้เริ่มไปสืบจากพนักงานเทคนิคที่ได้ควบคุมห้องคอมอยู่ตอนนั้นน่ะว่าแบบเห็นว่ามีอะไรแปลกๆไหม แล้วพนักงานเทคนิคนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกแปลกมาตั้งแต่8ปีที่แล้วที่มันเกิดเรื่องขึ้นได้แล้วนะแต่ก็ไม่ได้บอกตำรวจตำรวจก็แบบอะไรละบอกมาสิ คือตำรวจยังจำได้ไหมฮะที่ยามดีเขาบอกว่าเขาได้เดินผ่านมาห้องนี้แล้วได้ยินเสียงเครื่องปริ้นว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันยังทำงานอยู่ตอนตี 2ฮะเขาว่ามันแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าไอ้เครื่องปริ้นของห้องนี้นะครับเขาได้ตั้งเวลาให้มันปิดอัตโนมัติตอน4 ทุ่มของทุกคืน แล้วทำไมไอ้ยามดีเนี่ยมันถึงได้ยินเสียงเครื่องปริ้นอยู่ตอนตี 2เขาก็ยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้ นั่นแหละฮะตำรวจก็เลยได้ต้องไปรื้อประวัติของยามดีที่เขาเคยเป็นทหารมาก่อนเลย ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีประวัติอะไรเสียหายๆตอนที่เป็นทหารนะครับ แต่พอตำรวจได้สืบลึกลงไปหน่อยเนี่ยก็พบว่ายามดีครับเป็นคนที่มีปมอะไรแปลกๆบางอย่างกับรองเท้านะครับ คือมันจะมีบันทึกที่ว่าตอนที่เขาได้เข้ามาเป็นทหารตอนแรกๆนะครับเขาก็มักจะขโมยรองเท้า sneaker สีขาวของเพื่อนทหารคนอื่นไปฮะ นอกจากนั้นตำรวจก็ยังได้ทำการเดินทางไปสอบสวนเพื่อนบ้านรอบๆบ้านของยามดีนะครับว่าแบบยามดีเขาเป็นคนยังไงมีนิสัยดีดังชื่ออะไรเขาไหม เพื่อนบ้านนะครับก็บอกว่าอ๋อยามดีนะเหรอเขาก็ไม่มีอะไรนี่เขาก็เป็นคนปกติ แต่พอตำรวจถามว่าแล้วคุณเคยมีรองเท้าที่บ้านคุณเนี่ยได้หายไปไหมก็พบว่ามี4ในเพื่อนบ้านนะฮะที่เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยเขาได้บอกว่าเขาก็เคยมีรองเท้าหายไปนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเอาไปซึ่งไอ้รองเท้าที่หายไปทั้งหมดนะครับมันจะเป็นรองเท้า sneaker สีขาวเหมือนกันหมดเลยตำรวจก็แบบเอาแล้วเอาแล้วหลักฐานพร้อมแล้วก็บุกพุ่งเข้าไปที่บ้านของยามดีเลยครับซึ่งหลังจากที่8ปีไม่ได้เจอกันมานานนะครับตำรวจก็แบบโย่ขอค้นบ้านคุณหน่อยก็พุกเข้าไปค้นในตู้ในบ้านเขานะครับแล้วก็เจอรองเท้า sneaker สีขาวกองเต็มอยู่บ้านเลยครับซึ่งแบบได้รับการทำเก็บในหีบห่อพลาสติกไว้อย่างดี นอกจากนั้นนะครับตำรวจก็ยังได้ค้นพบวิดีโอ homemade หลายตัวครับที่น่าจะถูกถ่ายขึ้นมาโดยยามดีเนี่ยแหละ ซึ่งข้างในวิดีโอนั้นนะครับก็จะเป็นเนื้อหาของภาพเท้าที่มีคนใส่รองเท้าสีขาวครับเดินไปเดินมา ก็น่าจะเป็นไปได้แล้วแหละว่ายามดีเนี่ยแกน่าจะมีอะไรบางอย่างกับรองเท้าสีขาว นอกจากนั้นนะครับตำรวจก็ยังได้ทำการติดต่อไปยังคุณแฟนของยามดีครับที่ตอนนี้เนี่ยได้เลิกกันไปแล้ว คือตำรวจนะครับได้ถามไปว่าไอ้คืนที่เกิดเหตุนั้นน่ะเขาได้คุยโทรศัพท์กับยามดีจริงหรือเปล่า ซึ่งแฟนก็บอกว่าจริง แต่ว่าคุยกันแค่ 2 นาทีหลังจากนั้นก็วางสายไปเลย นั่นแหละครับก็เลยทำให้ตำรวจตีความได้ว่าไอ้เวลา1ชั่วโมงที่เขาบอกว่าเขาคุยกับแฟนอยู่เนี่ยเขาต้องเอามาทำการฆาตกรรมแน่เลยตำรวจนะครับก็เลยได้ทำการจับยามดีไปตอนนั้นเลย ซึ่งตอนแรกนะครับเขาก็ไม่ได้สารภาพบอกอะไรออกไปหรอกนะ แต่ทว่าหลังจากที่ยามคนนี้ได้โดนเตะเข้าคุกไปในปี 1993 นะครับเขาก็ได้ค่อยๆเปิดเรื่องราวการฆาตกรรมของเขาขึ้นมาครับ แต่ไม่ใช่กับตำรวจนะ คือเขาไปโม้ให้กับเพื่อนในคุกคนอื่นๆฟังนะครับว่าแบบเขามีความหื่นกระหายอะไรกับรองเท้า จนทำให้เขาเนี่ยต้องไปฆ่าแม่เดบบี้มาเพื่อจะเอารองเท้าเธอมาแหมโลกนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งชื่อจริงของยามดีคนนี้นะครับมีชื่อว่าเดวิด ดิกสันเอาเป็นว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบคดีแปลกๆแบบนี้นะครับก็สามารถฟังกันให้เพลินต่อได้เลยที่ playlist คดีไดอารี่ที่แอดได้ทำไว้นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย